คนวันนี้เราก็จะมารีวิว Pop It กันนะคะ อันนี้คือ Pop It ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ คลิปก่อนเราก็จะรีวิว Pop It ที่เราได้มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น Pop It อันใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะ มันจะมีด้านแข็งกับด้านอ่อนนะคะ ซึ่ง Pop It รูปไอติมเนี่ย มันมี ปุ่ม เล็กมากๆเลยนะคะ แต่เราก็ยังกดได้นะ ถ้าผู้ใหญ่กดนี่คือจะเด้งกลับเลยนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็จะอ่อนมากเลยค่ะ ผู้ใหญ่สามารถกดได้ค่ะ แค่กดก็ผุบแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสียงดังมากๆ แล้วมันคืออ่อนมากๆ Pop It อันที่สองค่ะ เราไปซื้อมาเมื่อวาน2อันนะคะ เมื่อวานเราเห็นน้องบองนะคะ เราอยากได้แต่ว่า มันแพงมากเลยนะคะ แพงกว่าใน Lazada อีก Pop It อันที่สองที่เราได้นะคะ ก็จะเป็น Pop It กระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ มันมีหลายรูปให้เลือกมากๆเลยนะคะ เราเลือกรูปสับปะรดมาค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนอาจจะถามว่ามันกดได้ไหม นี่นะคะ ก็กดได้นะคะ นี่ค่ะ กดได้นะ นี่ ค่ะ มันก็เหมือน Pop It ธรรมดานะคะ แต่มันแค่เป็นกระเป๋า Pop It นะคะ พอจะกดกลับนะคะ เราก็ต้องรูดซิปนะคะ ซิปที่เขามีมาให้นะ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็รูดแล้วเราก็กดกลับนะคะ นี่ค่ะ มันมีปุ่มให้อยู่นะ เราก็กดกลับเลย นี่นะคะ มันก็จะโผล่อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็นี่นะคะก็คือ Pop It ที่เราไปซื้อมาเมื่อวาน2อันนะคะ ของน้องเราก็มีอีกอันหนึ่งนะ เป็น Pop It แบบทอยลูกเต๋านะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของเรา เราก็เลยไม่เอามารีวิวนะคะ ก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งติ๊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 ง